ตักให้ กินนี่เอาดิ
ใบพลูอร่อยเปล่า ใบพลูอร่อยไหมใบพลู
ใบโพ กินอย่างเดียวเลยล่ะ
ไม่มองเลย
เล่น
ฮะ กินอย่างเดียวเลยอ่า
ดูดิดูปากดิโอ้โห ดูปากเขาอะ เฮ้ย กินคำใหญ่ด้วยอะ อร่อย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 
ใจละสิ
อร่อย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 เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า
ใจละสิ
เอาอีกเปล่า
อ่ะ ไม่เอาไม่เอามือนี่
ไหนดู ดูดูหน้าลิงดิดูหน้าลิงดิ ถ่ายคู่ถ่ายคู่กับโม่ อะโม่ยังหนีอ่ะ โม่ยังหนีอ่ะคิดดูดิ
เดี๋ยวแบตหมดแล้วนะเจ๊
อันนี้เรามีแขกอีกคนนึงนะคะที่มาร่วมงานนะคะนี่
สันวันเกิด
เจ้าภาพ
โน้นเจ้าภาพอันนี้เจ้ามือ
ฮะ ไปไหน
อาอวยพร
สุขสันต์วันเกิดครับใบโพ
ไม่ต้องไปธุระทำธุระ
ขอให้ตัวโตๆอ้วนๆสมบูรณ์
อยู่บ้านอยู่ช่องมั่ง
เหมือนกันนะใบพลู
ไปหนาว
อ่ะ เอ้ย
อ่ะอวยพรอวยพรอวยพรวันเกิด อวยพรวันเกิดเฮ้ยใบพลูเฮ้ยไม่ใช่
ออกหมก
โอ้ย
นั่นบอกให้อวยพรวันเกิดเร็ว
อย่า
ไม่อวยพรใส่กล้องเดี๋ยว
อย่าจอแจ๊
เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในคอมพิวเตอร์เร็วขวบแรกเร็ว เร็วเร็ว
Happy birthday
birthday อาแนน เร็ว
Happy birthday ค่ะ
เอาอวยพรให้ตัวเองดิ ไอ้บูโอ้ย
กินอย่างเดียว
อวยพรให้ตัวเองดิ
กินอย่างเดียวเลย
ปาก
แถวนี้มีปะ
เป็นพุ่ง
อ่ะพ่ออวยพรวันเกิดดิ อ้าว แม่พูอะไรอร่อยมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวแบตหมดไม่ได้อะไรเลย
อ้าวแล้วปิดไงเอ่ย
ปิดที่เดิม